ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าบนเนาะค่ะ น้าบนนี่เพิ่นฝันต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นเต่าเนาะค่ะ ฝันว่ามีคนสิพาไปเบิ่งเต่าเนาะค่ะ กะความฝันของน้าบนสิเป็นจังใด เป็นไปเป็นมาแนวใด กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าบนพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้าบน สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าบนโค้งแรกเนาะค่ะท่านผู้ชม ต่องวดค่ะ กะว่าน้าบนนี่สิฝันจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ถึงงวดที่ผ่านมากะ เพิ่นกะมีคนเอาเงินมาให้เพิ่น 83 บาทเนาะค่ะ สุยน้อยเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม กะมางวดนี้เพิ่นกะฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใด น้าบนฝันจังใดค่ะ
ฝันว่าเขาสิพาไปเอาเลข
ค่ะ
ไปเอาเลขอยู่ในเต่าเด้อ
ค่ะ
ก็พากันไปเอาเลข ไปเบิ่งเลขอยู่ในเต่า
ค่ะ
ไปก็เห็นอยู่เลขอยู่ในเต่า
เขาสิพาไป กะได้พาไปอยู่
ไปเบิ่ง ค่ะ ไปเบิ่งเลขอยู่ในเต่า
ค่ะ
เขาว่าเบิ่งที่เลขอยู่ในเต่า เขาว่า เขาชี้ให้เบิ่ง
ค่ะ
เขาก็จับเต่าขึ้นมาเนาะ ก็เห็นเลขอยู่ในเต่านั่นล่ะ
ค่ะ
เลข 40
เห็น 40 อยู่ในเต่า
อยู่ในหลังเต่า
อยู่หลัง
อยู่ทางหลังเต่า
ค่ะ
ไปจักคน
สองคน
ไปสองคน
เลข 40
หมู่เห็นเนาะ คือกันบ่
เห็น เขานั่นแหละจับขึ้นมา มันก็จับขึ้นมาจากน้ำ มันก็จับขึ้นมา มันนี่เลขเขาว่า เขาก็ชี้ไปเบิ่งนี่ เขาว่า 40 เขา
ค่ะ ไปเบิ่งเต่านี่ ไปเบิ่งอยู่นาหรือไปเบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่ในห้วย
อยู่ในห้วย
ในห้วย
จับเต่าไหลอยู่ในห้วย
ค่ะ
ก็เห็นแหละ เขาก็ชี้ให้เบิ่ง เห็นเต็ม ก็เต็มตา 40 โอ้ เลข 40 ตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จับขึ้นมาเนาะ 40 เนี่ยเลขเขาว่า
ค่ะ เพิ่นจักคนเพิ่นพาไปเบิ่ง
ผู้เดียว ไปสองคน
อ๋อ เพิ่นไปสองคน
เออ ไปสองคนเนี่ย เขามาผู้เดียว เขาว่าพาไปเบิ่งเลขเขาว่า
ค่ะ
ก็เลยพาย่างไปเบิ่ง เขาก็จับขึ้นมา จับเต่าขึ้นมาจากน้ำ มันก็มาเบิ่ง เนี่ยเลขเขาว่า ก็เห็นแต่เลข 40 น่ะอยู่ข้างหลังมัน
หมู่ที่มาชวนไปนี่เขาเห็นเต่าไว้แม่นบ่
เออ เขาว่าพาไปเอาเลขเขาว่า เลขอยู่ในเต่าเขาว่า
บาดนี้ไปฮอดโลด เขาก็จับเต่าขึ้นมาจากน้ำ
เออ จับขึ้นมาจากน้ำก็เห็น เห็นเลขเนี่ย เลขอยู่ข้างหลังมัน
เป็นโตสีหยังคะน้าบน
ตัวสีดำ มันบ่ ตัวบ่แดง
ตัวบ่แดงเนาะ
ก็เห็นเลข 40
เห็นสองโตเท่านั้น
เห็นสองตัวเท่านั้น เลข 40
บาดนี้เต่าตัวนั้นได้จับมานำบ่
บ่ เขาก็ปล่อยลงไปในน้ำคือเก่า
เอาเลขแล้วก็ปล่อยลง
เขาก็ปล่อยลงไปในน้ำ มันก็ไต่ลงไปในน้ำ ก็พากันย่างกลับมา
ย่างกลับมานี่ได้คุยกันว่าจั่งใดน้าบน ได้คุยกันบ่กับหมู่
คุยกันว่า โอ้ อันมันคือออกในหลังเต่าคือเลข เขาเขียนไว้บ่จัก หมอนั่นว่า
เหมือนเป็นฮอยเขาเขียนบ่
คือว่าเขาเขียนน่ะ แต่ว่ามันเป็นตัวดำๆ
ก็คุยกันมานำทางว่า คือมีเลขอยู่หลังเต่า บาดนี้น้าบนคือหมู่ตอบว่าเขาเขียนไว้บ่
หมู่ที่ถามเขาเนาะ หมู่ว่า โอ้ย เขาเขียนไว้บ่จัก เขาเขียนอยู่มันก็สิลบแล้วเว้ย
เป็น บ่แม่นฮอยขูดแม่นบ่
บ่ แต่ว่ามันหังบ่ลบบ่
ชัดเจนดีบ่ 40 นี่
เออ ชัดเจนดี แนมเห็นเลย
ก่อนสิได้จับเต่าขึ้นมานี่ได้อธิษฐานหยังบ่น้าบน
บ่ เขาว่าสิพาไปเบิ่งเลขเขาว่า แล้วเขาจับขึ้นมาจากน้ำเนาะ ว่าเลขเขาว่า เขาก็ชี้เบิ่ง
น้ำนี่เป็นสระน้ำหรือเป็นเป็นห้วย
ห้วย ก็เห็นเลข 40 อยู่ในข้างหลังมัน
หมู่นี่ยังมีชีวิตอยู่บ่คะ
เออ ว่ามันอันคนในบ้านเฮานี่ คนหน้า
รู้จักกันอยู่
รู้จักกันอยู่ แต่คล้ายๆ คล้ายๆ มันไผ
เพิ่นก็
แต่ว่าหันหลงแม่นบ่
หลง
แต่ว่าคุ้นหน้าคุ้นตาว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็บ่ฮู้ จำบ่ได้ว่าเพิ่นเป็นไผชื่อหยังจั่งซี้แม่นบ่คะ บัดนี้ในความฝันนั่นเห็นเลขในเต่าแล้ว หมู่นั่นเห็นตัวเดียวกันบ่
เออ หมู่น่ะชี้ให้เบิ่ง
เพิ่นได้
เขาจับขึ้นมาแล้วก็ว่านี่เลขเขาว่า
เพิ่นได้ไปเบิ่งมาก่อนบ่น้าบน ได้ถามเพิ่นบ่
บ่ เขามีแต่ว่าเขาว่าสิพาไปเอาเลข เขาว่า พาไปเบิ่งเลข เลขอยู่ไสวะ อยู่ในเต่าเขาว่า
เหมือนเพิ่นฮู้ล่วงหน้ามาก่อนเนาะ
คือเขาฮู้
ไปฮอดเพิ่นก็ไปจับเต่าขึ้นมาเลยในห้วย จับแบบง่ายๆ นี่บ่คะ
เออ เขาไปฮอดแล้วเยมือลงไปจับมันขึ้นมาก็ได้น่ะ
บ่ดิ้นบ่หยังเต่าก็ได้
บ่ จับขึ้นมาก็นี่เลขเขาก็ชี้เบิ่ง นี่แต่เลขเป็น 40
เต่ามีจักโตน้าบน
ตัวเดียว
เต่าตัวเดียว ในน้ำก็บ่เห็นอีก
บ่
ถ้าให้น้าบนนั่นสามตัว น้าบนคิดว่าตัวใด
ก็ว่ามัน 540 พุ่น ค่ะ มือก็ 5 นิ้วเนาะ
ค่ะ
มือ 5 นิ้ว
มือ 5 นิ้ว 540
540
ค่ะ สาม
เต่ามันก็น้ำสี่เด้อ เต่า
ค่ะ
เต่าน้ำสี่เนาะค่ะเนาะ น้าบนปกติแล้วเคยฝันเห็นเต่าบ่
เคยอยู่
สี่มาแน่นอนแม่นบ่คะ ถ้าฝันเห็นเต่านี่
เคยฝันเห็นเต่า
แม่นบ่ ฝันเห็นเต่า
เพราะว่ามันแม่นอยู่คุเทื่ออยู่ ถ้าฝันเห็นเต่า
แต่เก่าเพิ่นว่าฝันเห็นเต่าได้โชคได้ลาภเนาะ กับเห็นเต่าบ่ได้ฝันก็ซ่าง เห็นขวมทางเพิ่นก็ว่ามีโชค พ่อแม่โบราณเพิ่นเว้า ค่ะ อันนี้ฝันยามใดก็ได้โชคแม่นบ่คะ เห็นเต่า
แต่ฝันยามใดแม่นโลด ฝันเห็นเต่า
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะ วันนี้ตัวเลขของน้าบนนั่นคือ 540 แล้วก็ 40
เท่านั้นละ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลข แนวทางความฝันของน้าบนค่ะ ฝันต่องวดของน้าบนล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าบนหลายๆ ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางตัวเลข แนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของน้าบนเนาะค่ะ น้าบนนี่เพิ่นฝันเห็นเต่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นคน สิพาไปเบิ่งเต่าเนาะค่ะท่านผู้ชม กะตัวเลขของเพิ่นกะ 540 40 30 ธันวา 2566 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ แนวทางดีๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New